มานี่
เจ้าพี่
ธรรมโลงนี่ สิวสา เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไง นี่ธรรมโลงต้นตระกูลของเรา เป็นของสำคัญกับตระกูลเรามากที่สุด เจ้าให้ขอทานยาจกแบบนี้ไปได้ยังไงสิวสา
แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะทำอะไรก็ได้ เจ้าพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่ง
มี พี่เป็นพี่ของเจ้าให้อะไรก็ได้ ไม่ใช่ของสิ่งนี้ที่มันสำคัญกับเราสองคนพี่น้อง
เจ้าพี่
เงินหมดก็กลับสิวันพรุ่งนี้ไปแจกใหม่ก็ได้ สิอุสาเจ้าใจดีมากเกินไป ขนาดเจอแก่ขอทานคนนี้ ยังให้แหวนได้ ถ้าเกิดเจอข้างหน้าอีก 4-5 คนแหวนไม่มีแล้วสร้อยไม่มีเงินไม่มีเจ้าไม่เปลืองผ้าให้มันเลยได้ไง
เจ้าพี่พระขนง
หยุด เฉยๆเลยนะ
จะดูถูกหม่อมฉันเกินไปแล้ว
พี่จะทำอะไร อย่ายุ่งเฉยๆ
เจ้าพี่
อีแก
ดูสิ
แหวนวงนั้นไม่เหมาะกับคนอย่างมึง มึงต่ำเกินไป เอาแหวนคืนมา
คงไม่ได้หรอกเพคะ
อย่านะจ๊ะ
แหวนวงนี้ ฟ้าหญิงศรีอุสาเป็นคนมอบให้กับแม่นา คนที่จะเอาคืนได้ ก็มีเพียงฟ้าหญิงศรีอุสาเพียงพระองค์เดียวนะเพคะ แม่นาคงจะให้พระองค์ไม่ได้หรอกเพคะ
ต้องให้ได้
อย่านะจ๊ะ
กูนางฟ้าขนอง
ไม่ได้
จอมขวาน แห่งอินทปัตนครเป็นพี่ชายของศรีอุสาเขา พูดง่ายๆสั้นๆขอแหวนคืนแค่นี้ก็จบแล้วเอาคืนมา
อย่านะ
ไม่ได้เพคะ
เอาแหวนคืนมา
แม่นาคืนไม่ได้
เอาแหวนคืนมาเดี๋ยวนี้
เจ้าพี่
เอาคืนมา
พอเถอะ
แม่นวลมองสีหน้า
เฮ้ย ใครลูกมึง
อย่า
มึงบ้าหรือเปล่าวะศรีอุสา ใครลูกมึงแก
ไม่ได้แก่แล้วอย่าทำแบบนี้
ฉัน ต้องตะลึงหน้าแล
เอาแหวนมา
จับจ้อง อยู่แต่พระพักตร์
ใครลูกมึงนะลูกมึง
กลับวังหลวงเถอะเพคะ
ลูกแม่
บ้าเปล่า
พี่ฉันเหมือนขนาดนี้
กลับเถอะเพคะ
จะเอาแหวนคืนปล่อยพี่
พระโอ
แหวนมา
รสช่างน่า รักรูปร่างสำรวยสวยสิ้น
สกปรก
ถึงพระนารายณ์หาดผุด งามประดุจดวงจันทร์
เอาแหวนมา
ดูพระขนง ก็โกงกันไม่ผิดดังคัน สอนสิ
ดูนี่ดีกันแน่
ดูผิว ก็บาง ร่างสมาร์ทไม่ผิด ผิววัชริน
อย่ามัวช้า เอาแหวนมา อย่าเข้ามานะ
แม่นะ
ใครลูกมึงฮะใครลูกมึงใครลูกมึงฮะ
วาจา
ทำอะไรเนี่ยแม่
แก่แล้ว
มากเลยพูดดี เอาแหวนคืนกูมาเดี๋ยวนี้
ใจเย็นนะ
เจ้าพี่ หม่อมฉันไม่ได้ต้องการคืนเจ้าพี่เข้าใจไหมอะ
พี่ยอม อย่ายุ่งกับพี่
มาสิกระแส สุดเอียงแทบแตกเป็นเสียงประสาท
โอ้ฮึดมีอารมณ์เหรอ เอาแหวนคืนมาเดี๋ยวนี้อีแก อีขอทานยาจกอีพวกนี้พก
คำก็แก่ สองคำก็แก่ ที่มึงคุยทุกวันแก่กว่าแม่มึงอีก
โอ้โห โอ้โห มันว่านั่นแม่นั่นแม่กู นั่นแม่กู
เช็คให้ดี
ทำไม
แม่ที่ไหนอายุ23
นั่นน้อง
น้องอีกแล้ว ไม่ใช้เบอร์เดียว
มาสิกระแส สุดเสียง แทบแตกเป็นเสียงประสาท
ทำไม
ได้ฟังโอด โอรสราช
อุ้ย ตบจริงเหรอ
มึงหุยอะไรฮะ
มึงทำของพังมึงนะมึงเล่นเกมรู้เรื่อง มึงได้จากที่ไหนฮะมาช่วยกูเลย
ปาก
หมดเวลาทำงาน
ฮะ มึงเล่นจริงจังไปแล้ว
พักชั่วคราวเหรอ
มา
ได้ฟังโอดโอรสราชใหญ่จึงบังอาจดูหมิ่น
เก่าเหรอเก่าเหรอ
พระพักก็แจ่มเจิดจ้า
นี่
กลับมีวาจา ทุย ส่ง
แม่ไฟ
ว่าเราเป็น สะเก็ดเศษพง มาพูดส่งสามสิ้น
กล้าตบหน้ากูเหรอ
หรือถือว่าเหนือ ไปอำนาจ
แก
มาบริพาทพลอย
หยุดหยุด
อีเด็กถอย หางขา
แก
มัน อาจจะลากดึงลิ้น
กล้าว่ากู
หน้ามึงเป็นไง แต่ใจเหมือนยักษ์ หน้ามึง
สีอุสา
เนี่ยไอ้บิ๊ก
โอ้ มึงเรียกกูไอ้เหรอ
ทำไม ฮะ
มึงบีบหน้ากูนี่กูไม่ใช่ผัวมึงนะ
ปากดีปากดีเหรอปากดีเหรอ
มึงเปลี่ยนฝั่งตีมึงก็ได้
ได้มา
ใครขอเรื่องนี้วะ
หายเจ้าอาวาส
กูอ๋อพ่อไม่ได้ครับเดี๋ยวเล่นให้
ที่เวลาเมียตบเรียกกูที่เวลาทำกันไม่เห็นชวนกูไปนั่งดูเลย ทำกับข้าวกับปลากิน
ฮะ
อย่าทะลึ่งไม่ชอบ ทีนี้เมียตบ
เฮ้ย
เอาเหรอ
ยัง
แหม แค่นี้เจ็บที่มึงทำเขาเจ็บล่ะ
เออ
ใครเจ็บเจ็บอะไรนอนยิ้มแฉ่ง
เขา
อะไร
หมายถึงเจ็บใจ
ฮะ
เจ็บใจ
สาระนะ
สารดี
สาระเลว
เออ
หน้ามึงเป็นใหญ่ แต่ใจเหมือนยักษ์
มึงก็บีบเกินไป
หน้ามึงเป็นใหญ่
แหม
แต่ใจเหมือนยักษ์
เฮ้ย
ไม่ผิดสุนัขสี นี่
สุนัขว่ากูเหรอ
ทำอะไรกันหนู มึง เจ้าพี่อย่าได้ไหมคะ
ประมาณ
ใช้พลังแสงขวางตีประตู
มา
แก ขอทาน เฮ้ย ตบหน้าพี่เหรอ
เอาเลย เจ้าพี่เสียสติไปแล้วได้ยังไงกัน เจ้าพี่มีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า แม่นาคนนี้ ถ้าจะเปรียบได้ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับเสด็จแม่ของเรา แต่ดูสิ่งที่เจ้าพี่ทำสิไหมคะ หากแม้ว่าสักวันหนึ่ง หม่อมฉันศรีอุตสาห์ทำอะไรให้เจ้าพี่ไม่พอใจ เจ้าพี่ไม่สั่งฆ่าหม่อมฉันเลยเหรอเพคะ
สิวสา
เสียดายนะเพคะ เสียดายที่หม่อมฉันเกิดมาเป็นหญิง หากแม้ว่าหม่อมฉันเกิดมาเป็นชาย หม่อมฉันกับเจ้าพี่ เราได้เห็นดีกันแน่ เจ้าพี่ฟังหม่อมฉันให้ดีๆนับตั้งแต่วันนี้
สิวสา
วินาทีนี้ หม่อมฉันจะไม่คิดว่าเจ้าพี่ คือพี่ชายของหม่อมฉัน
สิวสา
และก็ไม่จำเป็น ที่เจ้าพี่ฟ้าขนอง จะคิดว่าหม่อมฉันศรีอุสา คือน้องสาวของเจ้าพี่มาตลอดชีวิต
สิวสา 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 เฮ้ย
พระองค์แมนมากเลยเตะกระเทย
สิวสา จะกล้าว่าพี่เหรอ ฮะ
เปิดใจ
มึงเห็นไหม เห็นน้องว่ากูไหม
ได้ยินอยู่
พ่อใครอ่ะ พ่อใคร
ไม่รู้
อีแก่นี่ไง พ่ออีแก่คนนี้ไง
แต่
หูอะไร ฮะหูอะไร
นี่แหละทะเลาะกันตอนเลิกก็กลับรถคันเดียวกัน
ไม่ต้องกลับ หารถกลับเอง
ทำไมจะไปหาไอ้แจ่มบ้านหมีอีกแล้ว
วันนี้มีนัดมีประชุมสัมมนาตอนตี 4
เอา บริษัทอะไรเนี่ย
ทำไม เก่งนักเหรอ ฮะ ตบหน้ากูชี้หน้าด่ากูฮะ
เมื่อก่อนเตะตบเสียงดังโป๊ะแปะโป๊ะแปะ
เดี๋ยวนี้เป็นไง
ตอนนี้ลูกสามแล้วดังบ่ม
แล้วเมียมึงดังไง
อุ้ยนั่นเหลวเลย ออกซอกนิ้วด้วย
สิลุกมาสิลุกมาลุกมาเลยลุกมาลุกมาด่ากูลุกมาด่ากูลุกมาสิ ลุกมาลุกมา ลุกมานี่ลุกมานี่ลุกมาด่ากูลุกมาด่ากูสิลุกมาด่ากูลุกมาด่ากูเลยด่ากูสิลุกมามึงด่ากูสิอีแก ด่าสิ เอ้ยนี่กูไม่ให้ลงหรอก ไม่อะกูสนุกฉากกูอะ กูไม่ให้ลงทำไมอะปล่อยเลยปล่อยเลยปืด
สนุกยังลิเกข้างในจะออกมาเล่นมั่ง
ยัง วันนี้วันของกูฉากของกู
เอาเต็ม
เมื่อกี้มันตบหน้ากูใช่ไหม
ครับ
ตบหน้ากูเหรอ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 อยู่บ้านใช้กูเหรอใช้กูใช้กูเหรอฮะ ลูกขี้ใส่ไปเพื่อให้กูล้างเหรอ มึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อยอ่ะกูเหนื่อยอ่ะ
อยู่บ้านแกว่าใช้ผม
เริ่มทำเปล่า
ปล่อยเบลไปซักผ้า
มึงจะไปทำไมอ่ะ
เราช้างเท้าหน้า
ทำไมอ่ะ
ผมยืนขึ้นเลย
ยืนขึ้น ไป บอกมันไปเลย
ไปหยิบกำมังสิจัด กูเตรียมแฟ้มไว้แล้ว
มึงมาเสียชาติเกิดว่ะ
ขอบคุณมากมันเข้ากับพอดีเลย เข้ากับเลย
เข้ากับเหรอเข้ากับนี่ ด่ากูสิด่ากูด่ากูด่ากู ด่ากูด่ากูสิด่ากูสิอีแก อีโง่ ด่ากู ทำไมไม่เก่งอ่ะ
อีโง่
ฮะ
โทรศัพท์กี่เครื่องค้นเจอแค่เครื่องเดียวโง่
ฮะ มึงไม่เจอหรอก
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอหรอกโง่
ถ้าอยากเจอคืนนี้กลับไปเลย
โอ้ยพาย
ยังไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยวรถกูก็โดนค้นอีก
ในรถไม่มี
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ใต้หิ้งพระ
หิ้งพระบ้านกู
ข้างหนังสือชินบัญชรคุณลองกลับไปค้นดู
มึงคิดว่า มันทำจริงนะเนี่ย
จริง
นอนยิ้มนอนยิ้มเหรอนอนยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอยิ้มเหรอฮะ
เดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวนิมนต์พ่อแก่ลงหิ้งเลยคืน ไหนรอบ ตายแล้วล่ะ
ตายยัง
ตายแล้วนี่ลุดเอาลุดเอาเขียนหน้าปะ
ดี นี่ตายตายตายตรงนี้ตัวแตกแตกแตกนี่ เขียนไป
ทำไมคิดว่าชวนลูกระบายสีอยู่เลย
เฮ้ยพอเว้ย หมดเวลาแล้ว มันคงตายแล้วล่ะ
ตายแล้ว
ให้เป็นเหยื่อพวกแร้งพวกกาไป
พระเจ้าค่ะ